ค่ะวันนี้นะคะเคลียร์พาทอดไส้กรอกเยอรมันค่ะ ไส้กรอกเยอรมันที่ทำไว้ ลวกเสร็จแล้วนอกน้ำแข็งแล้วก็ เอามาทอดหรือมาอบก็ได้นะ พอดีที่บ้านไม่มีที่อบ มีกระทะใช้ทอดเอา น้ำมันใส่ก้นกระทะไปหน่อยหนึ่งไม่ให้มันติด แล้วก็วางไส้กรอกลงไป คอยพลิก เปิดไฟเบาๆ เบาสุดอ่ะ คอยพลิกซ้ายพลิกขวา ไม่ให้ไส้กรอกเขาไหม้ พอเห็นว่าเหลืองแล้ว ตามใจเราชอบแล้วเราก็ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ กินกับซอสมะเขือเทศก็ได้ ซอสพริกก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเลย